สีลังรักเขยะเมธาวีแปลว่านักปราชญ์พึงรักษาศีล บรรดาปราชญ์ทั้งมวลทุกถ้วนหน้าพึงรักษาศีลมั่นอย่าหวั่นไหว สำรวมกายอินทรีย์วจีใจเป็นธงชัยชูเชิดเจิดจำรูน ถ้านักปราชญ์ขาดศีลสิ้นฉลาด คุณของปราชญ์เสื่อมหายมาลายสูญกลับกลายเป็นพาลาแสนอากูลโสกาดูลเพราะสามสิ้นความดีพระพิพัฒน์ปริยัติยานุกูลกวีจังหวัดระยองและกวีระดับชาติประพันธ์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับ ลุงอุดมนี่เป็นญาติทางฝ่ายแม่ของคุณนิรุต ส่วนมากทุกคนจะเรียกแกสั้นๆว่าลุงดม ครอบครัวลุงดมนี่ยึดอาชีพฆ่าชำแหละหมูขายในตลาดสดมานมนาน ชนิดที่เรียกว่าเป็นแฟนพันโหดประจำเขียงหมูว่างั้นเถอะ สมัยที่ลุงดมยังเป็นเด็กอยู่นั้นแกมักจะคอยช่วยพ่อจับหมูฆ่าอยู่บ่อยครั้ง แล้วก็ได้พบเห็นวิธีการฆ่าหมูจนชินติดตา กระทั่งพ่อของแกเริ่มแก่ตัวลงมากแล้วก็เลยมอบตำแหน่งมือเพชฌฆาตฆ่าหมู ให้ลุงดมรับช่วงทำต่อ โดยแกจะฆ่าหมูในรอบสัปดาห์วันเว้นวันเพื่อสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับเจ้าของหมูอีกเจ้าหนึ่ง จำนวนหมูที่ฆ่าในแต่ละครั้งก็หลายตัวอยู่เหมือนกัน ลุงดมมีลูกน้องคอยช่วยเหลืออยู่อีกสองคนล้วนแต่เป็นมือสังหารหมูอย่างช่ำชองเช่นเดียวกัน ในบรรดาหมูที่นำมาฆ่าชำแหละนั้น ลุงดมจะเป็นฝ่ายออกตระเวนหาซื้อจากชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงเสร็จแล้วก็นำมาขังรวมกันเอาไว้เพื่อรอเวลาทำการเชือดชำแหละขาย กรรมวิธีในการฆ่าหมูของลุงดมนั้น แกจะมีกรงเหล็กที่ขังหมูอย่างแน่นหนาเสร็จแล้วก็มีที่ล็อกตรงบริเวณช่วงระหว่างคอและขาทั้งสี่ เพื่อกันไม่ให้หมูมันดิ้นได้ จากนั้นแกก็จะใช้มีดปลายแหลมคมกริบทั้งสองด้านความยาวประมาณหนึ่งศอก จ้วงแทงเข้าที่บริเวณสีข้างด้านซ้ายของหมูเคราะห์ร้ายตัวนั้น แล้วกระซวกไปมาจนเลือดกระฉูด พอมีดพุ่งแทงเข้าตรงช่องหัวใจหมูทุกตัวก็จะร้องเสียงแหลมเล็กอีดอีดอีด เพราะได้รับความทรมานอย่างถึงที่สุด ฟังเสียงแล้วชวนให้แสบแก้หูไปหมด หมูที่ถูกฆ่าจะดิ้นขลุกขลักในกรงเหล็กนั้นดิ้นไปดิ้นมาเพราะขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้เลย ก่อนที่หมูทุกตัวจากฝีมือการฆ่าของแกจะสิ้นใจตาย สภาพของมันเท่าที่สังเกตเห็นก็คือ ดวงตาทั้งคู่จะเบิกโพลงแดงก่ำกัดฟันกระชับแน่น ส่วนลูกน้องที่คอยช่วยเหลืออยู่ข้างๆก็รีบทำหน้าที่ของตัวเอง คือหาภาชนะมารองรับเลือดสดๆที่พุ่งกระฉูดไหลออกมาไม่ขาดสาย เพราะถ้าไม่รีบทำเลือดจะจับตัวแข็งทำให้เสียของไปโดยเปล่าประโยชน์ วิธีการฆ่าหมูทุกตัวของลุงดมนั้น จัดว่าเหี้ยมโหดเกินคำบรรยายเป็นการทรมานสัตว์ให้ตายอย่างช้าๆด้วยจิตใจที่แสนจะอำมหิตและเยือกเย็น และนี่อาจจะเป็นสาเหตุให้ลุงดมต้องได้รับผลกรรมที่ทำลงไป เพราะว่าบ่อยครั้งที่แกจะประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์อยู่เสมอ ไม่ว่าจะถูกรถคันอื่นเฉี่ยวชนบ้างขับไปชนเองบ้าง หรือไม่ก็เกิดเรื่องที่ไม่คาดฝันอยู่เป็นประจำหลายเรื่อง แต่ก็ไม่ค่อยร้ายแรงเท่าไหร่ในสมองของแกไม่เคยคิดถึงเรื่องบาปกรรมอะไรเลย แกคิดเพียงว่าเป็นคราวเคราะห์ชั่วครู่ชั่วยามเท่านั้นมีหนำซ้ำบุญก็ไม่เคยทำเหมือนกับคนอื่นเขาด้วย จนกระทั่งวันที่ลุงดมต้องทยอยรับบาปกรรมที่ได้ทำลงไปก็มาถึง ลุงดมไปตรวจเช็คร่างกายประจำปีที่โรงพยาบาล หมอสันนิษฐานว่าแกป่วยเป็นโรคเบาหวานแรกๆก็ปฏิบัติตามคำแนะนำของหมอดีทุกอย่าง พอมาระยะหลังๆแกก็เริ่มท้อแท้เพราะว่าสุขภาพร่างกายไม่ได้ดีขึ้นเลย น้ำหนักตัวก็ลดวูบไปตั้งยี่สิบกิโล ตามเนื้อตามตัวไม่ว่าจะเป็นแขนเป็นขาทั้งสองข้างก็เกิดเป็นบาดแผลผุพอง เริ่มปริแตกน้ำเหลืองไหลเยิ้มอยู่ตลอดเวลา แผลเพียงแค่นี้ก็ดูว่าหนักหนาสาหัสแล้ว ต่อมาแกก็เกิดเป็นแผลที่สะโพกขึ้นอีกคราวนี้ยิ่งไปกันใหญ่ ทุกๆครั้งที่ลุงดมจะต้องไปธุระที่ไหนแกจะต้องเอาผ้าพันแขนขาทั้งสองข้างเอาไว้ ส่วนสะโพกก็ต้องทำเหมือนกันไม่เช่นนั้น จะไม่สามารถสวมใส่กางเกงได้เพราะว่าน้ำเหลืองที่ไหลซึมออกมาจากบาดแผลจะไหลเปรอะเปื้อนออกมานอกกางเกงเป็นดวงดวง แถมยังส่งกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งอีกต่างหากจึงเป็นที่น่ารังเกียจแก่คนพบเห็นโดยทั่วไป จนเวลาผ่านไปอีกระยะหนึ่งอาการป่วยของลุงดมก็เริ่มกำเริบหนักขึ้นกว่าเก่า ใครต่อใครต่างบอกว่าแกคงจะอยู่ได้อีกไม่นานเป็นแน่ เพราะว่าแกจะต้องนอนแซวอยู่แต่บนเตียงไม่สามารถลุกเหินเดินไปไหนได้อีกต่อไปแล้ว นอนหงายธรรมดาเหมือนคนทั่วไปก็ไม่ได้ต้องนอนตะแคงข้างเท่านั้นเรียกว่ารอวันตายสถานเดียว ใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวหน้าบ้านของลุงดมต้องคอยเอามือปิดปากปิดจมูกเพราะว่าทนกลิ่นเหม็นเน่าจากบาดแผลที่ตลบอบอวนไปทั้งบ้านไม่ไหว แม้แต่คนที่อยู่ด้วยกันกับแกเองก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน จนกระทั่งมีคนบอกให้คนในครอบครัวของแกพาแกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเพื่อจะได้อยู่ใกล้ๆกับหมอ แต่ลุงดมแกกลับบอกว่าไม่อยากไปถ้าแกจะตายก็ขอตายอยู่ที่บ้านนี่แหละ วิบากกรรมของลุงดมไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น อยู่มาอีกระยะหนึ่งลุงดมเกิดหายใจไม่ค่อยสะดวก คนในครอบครัวก็รีบนำตัวแกส่งโรงพยาบาลทันที หมอลงความเห็นว่าต้องรีบทำการผ่าตัดใส่สายยางช่วยหายใจอย่างเร่งด่วน ถ้าไม่อย่างนั้นลุงดมจะต้องเสียชีวิตอย่างแน่นอน หลังจากออกมาจากห้องผ่าตัดเรียบร้อยลุงดมต้องใช้สายยางต่อบริเวณช่วงลำคอเพื่อช่วยให้หายใจได้สะดวก สร้างความทุกข์ทรมานให้กับแกเป็นอย่างมาก เพราะเวลาจะกลืนน้ำลายแต่ละครั้งก็ต้องเจ็บปวดรวดร้าวเหมือนจะขาดใจซะให้ได้ เสียงสูดลมหายใจเข้าออกทุกครั้งก็ดังฟืดฟาดฟืดฟาดมันช่างคล้ายกับลักษณะของหมูที่เคยถูกแกใช้เชือกรัดคออย่างไงอย่างนั้น ที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือเวลาที่แกหลับตาลงภาพต่างๆของบรรดาหมูที่แกฆ่าจะคอยวนเวียนไปมาอยู่ในความฝัน บางครั้งแกฝันว่าพวกหมูเหล่านั้นมาแยกเขี้ยวใส่ ดวงตาแดงก่ำแทบจะกินเลือดกินเนื้อด้วยความอาฆาตแค้นที่ทำกับพวกมันไว้ บางตัวก็มีขนาดใหญ่ตัวดำทะมึนวิ่งเข้ามาทำร้ายแก ทุกครั้งที่ลุงดมฝันไป แกจะสะดุ้งตื่นลุกขึ้นกลางดึกอยู่หลายครั้งมันเหมือนเป็นการจองเวรจองกรรมไม่สิ้นสุดแกเป็นอยู่อย่างนั้นทุกเมื่อเชื่อวัน และแล้ววาระสุดท้ายของชีวิตลุงดมก็มาถึง กลางดึกคืนนั้นในขณะที่ลุงดมกำลังนอนหลับสนิทบนเตียงของโรงพยาบาล แกก็ได้ฝันร้ายเป็นครั้งสุดท้ายโดยแกตะโกนส่งเสียงร้องดังลั่นโวกเวกโวยวาย จนญาติที่ไปนอนเฝ้าไข้อยู่ตกใจตื่นก็เห็นลุงดมกำลังเอามือทั้งสองข้างทำท่าปัดไปปัดมาแล้วดิ้นอย่างทุรนทุรายปากก็ส่งเสียงร้องให้คนช่วยเสียงแหบเสียงแห้ง
อย่า อย่าเข้ามาช่วยด้วยหมูมันจะเข้ามากัดฉันช่วยด้วยช่วยด้วย
สักพักพยาบาลที่อยู่เวรตอนกลางคืนได้ยินเสียงโวยวาย ต่างก็วิ่งกรูกันเข้ามาในห้องแล้วก็ช่วยกันจับแขนจับขาเป็นการใหญ่ เพื่อให้คนไข้ระงับสติอารมณ์แต่ว่ามันก็สายไปแล้วเพราะว่าดวงตาลุงดมนี้เบิกกว้าง อ้าปากค้างคล้ายๆคนกำลังตกใจกลัวอะไรอย่างสุดขีด จนกระทั่งช็อกตายคาที่อยู่บนเตียง แปลกที่ก่อนลุงดมจะสิ้นใจนั้นเสียงของแกที่เปล่งออกมาหลังจากเสียงร้องขอความช่วยเหลือนั้นมันดังอีดอีดอีด คล้ายๆกับเสียงของหมูร้องตอนที่ถูกเชือดไม่มีผิด มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นอย่างมาก หลังจากที่ลุงดมเสียชีวิตไปแล้ว ครอบครัวของแกก็ได้เลิกอาชีพฆ่าหมูชำแหละเนื้อขายแล้วก็หันไปประกอบอาชีพการทำเฟอร์นิเจอร์แทนจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ครับ ปู่ของคุณสุชาติเล่าว่าเมื่อสมัยก่อนโน้น ที่หมู่บ้านของปู่มีลุงคนหนึ่งแกชอบฆ่าหมู แกฆ่าหมูไปเยอะเลย เพราะว่าที่บ้านแกเองนะมีอาชีพเลี้ยงหมูมีคอกใหญ่ หมูส่งเสียงร้องอีดอาดอีดอาดกลิ่นนี้เหม็นตลบไปทั้งละแวกบ้าน แต่เขาก็ไม่ได้รังเกียจกันแต่อย่างใดชาวบ้านอยู่กันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ไม่มีอะไรขัดแย้งมีอะไรก็ช่วยกันได้ก็ช่วยกัน ลุงคนนั้นนะแกชื่อลุงเหวงแกไม่ใช่คนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะแกเชื้อจีนผิวขาวหน้าตาก็บอกแล้ว และอีกอย่างการพูดของแกก็แตกต่างจากคนไทยแถวบ้านออกสำเนียงไทยไม่ชัด ลุงเหวงแกไม่ชอบกินเหล้าเมายาแต่สูบบุหรี่พ่นควันเหม็นคลุ้งมาหมด เวลาไม่มีเงินก็จะมาหาญาติญาติของปู่ แล้วก็คุยกันเรื่องเงินเงินทองทองสูบบุหรี่เหม็นไปทั้งบ้าน เวลาที่แถวแถวบ้านเขาจะมีงานกันเช่นงานแต่งงานบวชงานอะไรที่มันใหญ่ๆเนี่ย เขาก็จะล้มหมูกันเขาก็จะไปซื้อหมูลุงเหวง แล้วให้แกจัดการให้ด้วยลุงเหวงแกก็ยินดีทำให้ แกแทงคอมันโดยไม่สนใจว่ามันจะดิ้นจะเจ็บจะปวดจะกลัวยังไง แกทำเหมือนกับว่ามันไม่มีชีวิตทั้งๆที่แกก็เลี้ยงมันมากับมือ บางคนที่ใจอ่อนนี่ เห็นแล้วต้องเบือนหน้าหนีเอ๊ะทำเข้าไปได้ยังไงมันเหมือนกับฆ่าลูกของตัวเองเชียวแหละอ่าเพราะว่าเลี้ยงมันมาตลอดมีอยู่ครั้งหนึ่ง คำพูดเนี่ยไปเข้าหูลุงเหวงอ่าว่าแกเป็นคนใจร้ายทำให้แกเดือดดาลพูดโพล่งว่าบ้ากันไปใหญ่แล้ว คนกับหมูไปเทียบกันได้ยังไงอ่า หมูมันจะไปเป็นลูกคนได้ยังไง คนจะเป็นพ่อหมูได้ยังไงเดี๋ยวใครพูดมากหรือจะตบให้ฟันร่วงเนี่ยก็ว่างั้น นอกจากแกจะใจคอโหดเหี้ยมกับหมูแล้วยังก้าวร้าวเอากับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันอีก ก็นับว่าแกเป็นคนน่ากลัวเป็นคนแปลกๆเพี้ยนๆยังไงไม่รู้ ช่วงนั้นปู่คุณสุชาติเนี่ยเป็นเด็ก อ่า พอเห็นแกปู่ก็กลัวแล้ววิ่งหนีไปสักไกลเลย พ่อกับแม่ของปู่ก็ไม่อยากจะให้ญาติพี่น้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแก แต่แกก็ชอบแวะมาหาพ่อของปู่บ่อยๆเพราะว่าแกมาขอยืมเงินน่ะ พ่อของปู่เคยให้แกไปในช่วงแรกๆที่แกลงทุนเลี้ยงหมู เสร็จแล้วแกก็อยากจะขอยืมอีก อ่าคราวนั้นพ่อกับแม่ของปู่ก็ยังไม่สบายใจอยู่เพราะว่าเท่ากับว่าไป สนับสนุนให้แกทำบาปค้าขายชีวิตผู้อื่น พ่อกับแม่ของปู่เนี่ยเป็นคนกลัวบาปกลัวกรรมก็กลัวว่าบาปกรรมที่แกไปสนับสนุนนี่จะตกทอดมาถึงแกด้วย ตอนหลังพ่อของปู่ก็ไม่ให้ยืมอีก พอไม่ให้ยืมทีนี้รู้สึกว่าแกจะไม่ค่อยพอใจนักครับพูดแต่คนโน้นคนนี้บอกว่าพ่อของปู่เนี่ยเป็นคนเรื่องมาก ใจแคบเห็นแก่ตัว นิสัยใช้ไม่ได้แกว่างั้น เคยมีคนถามลุงเหวงว่าฆ่าหมูไปกี่ตัวแล้วแกก็บอกเป็นร้อยอ่าฟังแล้วน่าตกใจ เพราะว่าแกไม่ได้เพิ่งจะมาทำที่หมู่บ้านก่อนนวล ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันกับป้าศรีนวลแกก็ฆ่ามาก่อนแล้ว เขาว่าแกลงมือมาตั้งแต่เป็นหนุ่มรุ่นๆเพราะว่าบ้านเก่าอยู่ใกล้ๆโรงฆ่าหมูเห็นเขาทำแกก็ทำมั่ง เวรกรรมมีจริง ปู่บอกอย่างนั้นปู่เห็นกับตา ได้ยินกับหูบางครั้งมาตอบสนองช้าบางครั้งก็มาเร็ว จนไม่ทันตั้งตัวเหมือนกันไอ้เรื่องบาปนี่นะ สำหรับลุงเหวงเนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นนะผมแกก็งอกขาวเนื้อตัวอ้วนขาวมากขึ้นน้ำหนักเกือบร้อยกิโลกรัมเห็นจะได้เพราะว่าแกชอบกินหมู แม้ว่าจะแก่ก็ยังฆ่าหมูอยู่ถ้ามีคนต้องการให้แกทำ ป้าศรีนวลเมียแกห้ามแกก็ไม่เชื่อพูดเรื่องเวรเรื่องกรรมขึ้นมาแกก็ตวาดเอาป้าศรีนวลก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยตามใจไม่เชื่อก็ มีอยู่วันหนึ่งแกเก็บเงินห้าหมื่นไว้ที่ไหนแกจำไม่ได้แกหาไม่เจอ หาค้นจนรื้อบ้านก็ไม่เจอ โทษคนนั้นคนนี้เอาไปให้วุ่นไปหมด จะหาคนรับผิดโดยที่แกไม่โทษตัวเองไปโทษว่าลุงโสเพื่อนกันที่มาคุยที่บ้านน่ะเป็นคนเอาไป ลุงโสบอกว่าแกไม่รู้เรื่องแกไม่เห็นอะไรเลยเงินอะไรไม่รู้เรื่องสักอย่าง ลุงเหวงก็ยื่นคำขาดให้ลุงโสเอาเงินไปคืนทำไมอย่างนั้นจะตัดขาดความเป็นเพื่อนกันอย่างเด็ดขาด แต่ลุงโสแกบอกแกไม่ได้เอาไปจะเอาเงินที่ไหนไปคืนอยากตายก็ตัดไปดิเออเอ๊ะทำแบบนี้มันเกินไปแกว่าอย่างนั้น ปรากฏว่าเงินนั้นไม่ได้คืนจริงๆสงสัยลุงเหวงแกจะไปทำหายที่ไหนสักแห่งเพราะว่าวันนั้นนะช่วงเช้าๆแกเข้าไปซื้อของในตัวจังหวัด กลับมาตอนบ่ายไม่รู้ไปทำหายที่ไหนที่นี้อยู่มาวันหนึ่งแกกล่าวหาว่าเด็กที่เป็น ลูกเพื่อนของปู่เนี่ยไปตะโกนด่าแกที่หน้าบ้าน ทั้งที่เวลาที่แกบอกนั้นเด็กที่แกกล่าวหาเนี่ยมันอยู่ที่โรงเรียน แกให้เอาดอกไม้ธูปเทียนไปกราบขอโทษแกที่บ้านถ้าไม่ทำแกจะฆ่าให้ตายพร้อมกับเอาปืนพกออกมาทำความสะอาดเช็ดถูให้คนเห็น ถึงขั้นเอาปืนออกมาอย่างนี้ป้าศรีนวลเมียแกก็ใจเย็นอยู่ไม่ได้แล้วอ่าแกก็เอ่ยปากชวนลุงเหวงให้ไปหาหมอ บอกว่าไปตรวจสุขภาพกันจะได้รู้ว่ายังแข็งแรงดีอยู่หรือเปล่า ลุงเหวงก็บอกอยากจะไปก็ไปคนเดียวเหอะ ไม่ว่าป้าศรีนวลจะอ้อนวอนยังไงแกก็ไม่สนใจ แถมยังไล่ให้ไปห่างๆอีกด้วย ป้าศรีนวลก็เลยถอยออกมาก่อน แต่พอลุงเหวงถือปืนลงจากบ้านป้าศรีนวลก็เรียกให้หยุดก่อนแต่ว่าลุงเหวงไม่หันไปมองเลย ป้าศรีนวลร้องเอะอะบอกให้คนอื่นรู้ จะได้ช่วยกันห้าม แกคาดว่าเป้าหมายของลุงเหวงคงจะเป็นบ้านของเด็กที่ อ่าแกกล่าวหาว่าเด็กนั้นมาด่าแกอย่างแน่นอน คนเขาก็บอกกันต่อต่อไปว่าลุงเหวงเนี่ยจะไปยิงเด็ก พ่อแม่ของเด็กก็พาลูกไปซ่อนตัวไว้ก่อนที่บ้านญาติกันอ่าแล้วก็ที่บ้านนั้นก็ว่างไม่มีใครอยู่เลย เป็นไปตามความคาดหมายจริงๆลุงเหวงไปที่บ้านนั้นบุกเข้าบ้านไปขึ้นไปบนบ้านแต่เข้าในบ้านไม่ได้เพราะว่าประตูบ้านปิดอยู่ไปยืนแค่หน้าบันไดอ่าแกหาทางพังประตูตะโกนให้คนข้างในออกมา ข้างๆบ้านเขาก็เลยตะโกนบอกว่าไม่มีใครอยู่อะ แกก็เอาปืนยิงกุญแจจนพังเปิดก็ไปค้นหาคนในบ้านเสียงโครมครามโครมครามถ้วยจานชามแตก แกไม่เจอใครแกก็ออกมา เออแกไปบุกรุกบ้านเขาอย่างนั้นทำลายประตูบ้านเขาอย่างนั้นคุกคามเขามากไป พ่อของเด็กก็เลยไปแจ้งตำรวจ พักหนึ่งเจ้าหน้าที่ก็มาอ่า ตำรวจมาที่บ้านลุงเหวงก็อยู่บนบ้านไม่ได้หนีไปไหนแต่ถามตำรวจว่ามาทำไม ตำรวจก็ชี้แจงเรื่องราวให้แกทราบแกก็บอกแกไม่ได้ทำอะไรแกอยู่บ้านของแกดีๆไอ้เรื่องเด็กด่าแกแกจำได้แต่แกไม่ได้ไปทำลายบ้านเขาแกต้องการให้เด็กมาขอโทษแก แกไม่ยอมรับว่าไปบุกรุกบ้านคนอื่นตำรวจพูดยังไงแกก็ไม่ยอมรับ ตำรวจก็เลยเชิญแกไปคุยกันที่โรงพักแกก็ไม่ยอมไปแกบอกแกไม่ผิด ตำรวจก็พูดจาเกลี้ยกล่อมในที่สุดแกก็ยอมไปด้วยแต่ว่าขอใส่เสื้อก่อน ตำรวจเผลอแกทำทีไปหยิบเสื้อแต่เสาตรงที่แกแขวนเสื้อไว้อะมีหิ้งเล็กๆแล้วปืนอยู่บนหิ้งแหละเสื้อมันบังอยู่ พอแกหยิบเสื้อแกก็หยิบปืนมาด้วย แกเปิดฉากยิงตำรวจก่อนแต่แกยิงไม่แม่น ตำรวจสามคนหลบได้ทัน แกก็วิ่งไปหลบอยู่หลังตู้เสื้อผ้าเพราะว่าตำรวจชักปืนออกมายิงป้องกันตัวละสิทีนี้ ตำรวจก็ขอร้องให้แกยอมมอบตัวให้ป้าศรีนวลเมียแกช่วยพูดลูกชายคนเล็กอีกคนก็มาพูดช่วยกันพูดให้แกมอบตัว อย่าได้ยิงสู้ตำรวจเลยเดี๋ยวจะโดนวิสามัญ พูดกันจนแกใจอ่อนยอมวางปืน ตำรวจก็คุมตัวแกได้ กำลังจะใส่กุญแจมือแกก็แผลงฤทธิ์อีกแย่งปืนตำรวจยิงเจ้าหน้าที่คนหนึ่งล้มลงอ่า เสร็จแล้วแกก็กระโดดเรือนเผ่นหนีหายตัวไปตำรวจที่เหลือก็วิ่งตามกันแต่หาไม่เจอ แต่เจ้าหน้าที่เขาก็ไม่ยอมให้แกลอยนวลอยู่พวกเขาตามจับตัวแกมาจนได้ในอีกสามวัน เพราะว่าแกน่ะไปหมดเรี่ยวหมดแรงอยู่ในป่าอดอยากสิไม่มีอะไรจะกิน ได้ตัวมาในสภาพที่หมดฤทธิ์หมดเดช แกถูกตำรวจดำเนินคดีแต่มันก็แปลกอาการเพี้ยนๆของแกไม่ปรากฏออกมาตอนที่แกไปอยู่ที่โรงพักนะแกก็เลยต้องติดคุก พอเข้าไปอยู่ห้องขังแกแก่จนผมงอกขาวเลยอ่า อยู่ในคุกนั่น แกเป็นขาใหญ่ไม่ยอมลงให้เจ้าพ่อในคุกก็เลยมีปัญหากัน ปรากฏว่าลุงเหวงพบจุดจบในตาราง มือดีปลิดชีพแกด้วยของแหลมแทงแกสามแผลเข้าหน้าท้องแผลหนึ่งซอกคอแผลหนึ่งอีกแผลที่หัวใจ ทีนี้ไอ้ความเสียใจ ก็ไปตกอยู่ที่ลูกๆเมียๆของแกนั่นแหละ ป้าศรีนวลน่ะเป็นคนพูดออกมาเองว่าลุงเหวงน่ะทำกรรมเอาไว้กรรมที่ฆ่าหมูแทงคอหมูมามากมาย กรรมนั้นก็ตามมาสนองแล้ว โดยที่ไม่คาดคิดว่าจะโดนเขาแทงตาย ถ้าลุงเหวงเชื่อแกไม่ไปก่อเรื่องที่บ้านนั้นไม่ไปบุกบ้านเขา ก็จะไม่เกิดเรื่องร้ายลุกลามถึงขนาดนี้ก็น่าจะยังมีชีวิตอยู่อย่างสบายๆนอกคุกอ่า คงจะเป็นแรงกรรมชักนำบันดาลให้ต้องเป็นไปอย่างนี้อ่าป้าศรีนวลแกว่า แรงกรรมนี่รุนแรงนัก มันทำให้ลุงเหวงถึงกับสมองฟั่นเฟือนไประยะหนึ่งจนเกิดเรื่องร้ายแรงนำพาไปสู่จุดจบที่น่าสยดสยอง เพราะฉะนั้นอย่าสบประมาทเวรกรรมว่าไม่มีท่านผู้ฟัง แท้จริงแล้วมันมีอย่างชัดเจนแล้วมันก็ไม่ยอมละเว้นให้ใครอีกด้วยใครทำยังไงก็จะได้รับผลอย่างนั้นเพียงแต่มันรอช่วงเวลาจังหวะเท่านั้น คนที่เคยเป็นมือฆ่าหมูกลับเป็นฝ่ายโดนมือคนอื่นมาฆ่าตัวเองเอาบ้างอย่างชีวิตของลุงเหวงนี่เป็นตัวอย่างครับ เรื่องบางเรื่องที่คนทำเนี่ยนะครับบางทีเราก็นึกไม่ถึงว่ามันจะเป็นบาปเป็นกรรมเพราะว่าความเคยชินที่เห็นคนก็ทำกันเยอะแยะหมดก็คิดว่าคงจะไม่เป็นไรหรอกคนโน้นก็ทำคนนี้ก็ทำน้าจ่อย แก การศึกษาแกน้อยแกเรียนจบแค่ป สี่ แกก็เลยไม่ค่อยรู้จักบาปบุญคุณโทษสักเท่าไหร่ ไอ้เรื่องเข้าวัดทำบุญนี่น้อยครั้งมากที่จะได้เข้าวัดไปทำบุญทำทานกับเขา แต่ก็ใช่ว่าแกจะไม่ได้ทำบุญทำทานซะเลยแกก็ทำบุญโดยทางอ้อมคือแกชอบช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก แม้กระทั่งการงานของชาวบ้านนี่แกก็เต็มใจช่วยโดยที่ไม่เคยคิดค่าตอบแทนจากการช่วยเหลือเลย แกก็เป็นที่รักของชาวบ้านทุกคนทั้งที่ครอบครัวของแกก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรหาเช้ากินค่ำเหมือนกับชีวิตคนบ้านนอกทั่วๆไป แต่ก็ยังดีที่แกมีวัวอยู่ฝูงหนึ่ง ก็เลี้ยงพอได้ขายค้ำจุนครอบครัวให้อยู่รอดไปได้วันๆน้าจ่อยแกเลี้ยงวัวมาตั้งแต่เล็กจนโตจนมีครอบครัวแกก็ยังไม่ทิ้งอาชีพการเลี้ยงวัวนี่ ก็มีความชำนาญเรื่องนี้ การดูแลการคัดพันธุ์การสนตะพาย รวมกระทั่งการเก็บยารักษาเวลาวัวมันเจ็บป่วย จนชาวบ้านก็ยอมรับและขนานนามว่า ตาจ่อยหมอวัวเทวดาเพราะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่จะมาตามแกไปทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องวัวโดยเฉพาะการสนตะพาย แต่แกไม่รู้หรอกว่าไอ้การสนตะพายวัวเนี่ยมันเป็นการสร้างบาปกรรมให้กับตัวเองวันละเล็กวันละน้อยเพราะว่าแกจะต้องใช้ไม้แหลมๆเนี่ยครับทิ่มแทงเข้าไปในรูจมูกวัว ให้ ทะลุถึงกันทั้งสองข้างแล้วก็ใช้เชือกร้อยทำเป็นสายตะพายก็ทำให้วัวทรมานแล้วก็เจ็บปวดไปหลายวัน แต่ว่าน้าจ่อยแกก็กลับภูมิใจในการกระทำของแกแกก็จะใช้ชีวิตอย่างนี้กับการเลี้ยงวัวทั้งเดือนทั้งปี หมุนเวียนไปเป็นวัฏจักรโดยไม่คิดที่จะเลิกเลยเพราะว่ามันทำให้ชีวิตครอบครัวแกไม่ขัดสนแล้วก็เดือดร้อนก็อยู่กันสุขสบายมาตลอด แล้วต่อมาภรรยาแกตั้งครรภ์ แกก็ดีใจจะได้ลูกเอาไว้หยอกล้อให้หายเหนื่อยเวลาเลี้ยงวัวกลับมาบ้าน ตั้งแต่ภรรยาตั้งครรภ์แกก็เริ่มทำงานหนักขึ้นกลางวันก็เลี้ยงวัวกลางคืนก็ออกทำงานรับจ้างเพื่อจะได้มีเงินเก็บไว้ใช้จ่าย เวลาภรรยาคลอดลูก จากเมื่อก่อนที่ไปรักษาวัวสนตะพายวัวให้ชาวบ้านโดยไม่คิดค่าตอบแทน พอจะมีลูกนี่แกก็เรียกค่าตอบแทนจากชาวบ้านที่มาให้แกไปทำไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ แต่ชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ขัดข้องจากการเรียกค่าตอบแทนของแกหรอก งานที่ได้รับการตอบแทนค่าตอบแทนบ่อยที่สุดก็คือการสนตะพายวัวเนี่ย น้าจอยไม่เคยนึกเลยว่าไอ้การที่ภรรยาตั้งครรภ์ แกน่าจะทำแต่สิ่งที่ดีงามลูกเกิดมาจะได้เป็นคนดีอย่างที่คนเฒ่าคนแก่เขาพูดกันว่าใครก็ตามที่ภรรยากำลังตั้งครรภ์เนี่ย ห้ามไปติฉินนินทาหรือว่าพูดในคำที่ไม่ดี ห้ามกระทำในเรื่องเลวร้ายกับสิ่งมีชีวิตทั้งหลายให้ได้รับความเจ็บปวดและเดือดร้อนหรือว่าพิการ เพราะว่าผลในการกระทำนี้จะตามมาทำให้ลูกเราเป็นไปต่างๆนานา ไม่ว่าด้วยประการไหนนะจอยแกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็สนตะพายวัวมาจนภรรยาแกคลอดลูก วันที่ภรรยาคลอดลูกแทนที่น้าจอยจะดีใจกลับต้องเสียใจอย่างคาดไม่ถึง เพราะว่าภรรยาคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิง ก็มีอวัยวะครบเหมือนเด็กแรกเกิดทั่วไป แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่ลูกแกผิดแปลกไปก็คือ ลูกแกปากแหว่งครับแหว่งไปถึงรูจมูกเลยแล้วที่สำคัญไม่มีเพดานปากเลย แกเห็นลูกแล้วก็ทั้งเสียใจทั้งสงสารลูกมากแต่ก็ระงับความเสียใจไว้ได้ เมื่อหวนคิดถึงการกระทำที่ได้ทำกับวัว ที่แกไปสนตะพายมาก็เกิดความสลดใจเมื่อลูกเกิดมาปากแหว่งเพดานโหว่ แต่แกก็ไม่ได้ปล่อยให้ลูกโตมาเป็นคนปากแหว่งแกพาลูกเข้ากรุงเทพไปโรงพยาบาลศิริราชเพื่อทำการ ให้หมอ ทำศัลยกรรมปากให้แล้วก็โชคดีหมอช่วยทำให้หายจากการปากแหว่งได้แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่หมอทำไม่ได้ก็คือ เพดานยังโหว่อยู่เหมือนเดิม เวลากินน้ำนี่มันจะไหลออกมาทางจมูก แกก็ตั้งชื่อลูกแกว่าน้องสวยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดที่ลูกแกเกิดมาไม่เหมือนเด็กคนอื่นเขา ตั้งแต่นั้นมาแกก็ไม่เคยสนตะพายวัวอีกเลยแล้วก็ขายวัวทั้งหมดเลิกอาชีพในการเลี้ยงวัวเลยหันมาเข้าวัดทำบุญทำทานช่วยเหลือทางวัด เพื่อเป็นการสะสมบุญกุศลชดใช้เวรกรรมที่แกได้ทำมาให้เบาบางลง แกเชื่อแน่แท้แล้วว่ากฎแห่งกรรมนั้นมีจริง ที่แกทำลงไปเพราะว่าหลงไหลต่ออำนาจภายนอก แกก็หันมาสะสมความดีสม่ำเสมอแกนึกเสมอว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วว่ามันเป็นสัจธรรมที่แน่นอน กฎแห่งกรรมเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชีวิตท่านผู้ฟัง มีกรอบมีกติกาไม่มีข้อยกเว้น แกคิดว่ามันทำความดีไว้ก่อนนี่ปลอดภัยที่สุดเพราะว่าการทำบุญทุกอย่างต่างก็เกิดความสุขด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นบุคคลควรหมั่นทำบุญอยู่เสมอเมื่อมีโอกาส ด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา บุญก็เพิ่มมากขึ้นเหมือนกับตัวปลวกก่อจอมปลวกฉันนั้น อย่าทำบาปอันเป็นความชั่วซึ่งมีแต่จะนำความทุกข์มาให้ บุญนั้นเมื่อเพิ่มพูนมากขึ้นย่อมจะอำนวยประโยชน์อย่างมหาศาลแก่ผู้กระทำทั้งโลกนี้และโลกหน้าครับ